กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงๆมาลกกาซอยเจ้หนวด
สบายดี
แล้วก็น้องแก้มบุ๋มนำป้าโท
สบายดีป้าลุง
มาลกกาตอนนั้นค่ำๆตอนบ่าย
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
มาลกกายามค่ำๆยามแลงๆเนาะนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ายๆแล้วนี่นะ
ขอกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็น้องสาวหลาพี่น้องไอ้ยังเขาไปจูงกันนะน่ะ
ไปใส่อะนะมาพี่มาพี่ มาพี่แน่จักบาท2 บาท
กันไปซ้าย
มาพี่แน่
แค่นั้นเพเปอยู่
มาให้ลุงบังหน้าแน่มาไว้
มันยังคือ บีบนั่นน่ะนะ อันนั้นน่ะบ่แม่นนั่งรถได้อันนั้นนอน
เบิ่งใส่พี่น้องเบิ่งก็ว่าไผเฮาเอื้อนใส่
ในรถ
น้องอึ่งกับแม่
มีเป๊ะเป๊ะอยู่
จักเพิ่นสิไปใส่ดอกเมื่อเฮือนบอกได้แนวใด ท้าวอึ่ง น้องแก้มบุ๋มก็ดูเด้อขยันเด้อมื้อนี่
ลกกาน้องแก้มบุ๋มเด้อ
ลกเป็นอยู่บ่น้องแก้มบุ๋มน่ะ
เป็นอยู่บ่น้องแก้มบุ๋ม
เวลาเตะได้ให้ป้าลูกมึงดู
เตะแบบได้ลูก
เอาใส่ใส่เอาใส่ <laughs> เอาใส่ข้างตีนเลยเห็ดข้างอะไร ไงก้มก้ม <laughs> สิหัวดังๆซ้ำสะดอกพี่น้องเอ้ย
กล้า
ไปตาหัว เตะแบบบ่คือบ้านคือเมือง
เป็นเตเป็น
แม่
นั่งนำจากโลด
<laughs> ดีแล้วบ่เตะหักคอกะเจ้าน่ะเจนวด
เป็นยังคือขี้ไห้เลย
โอ้ย
บ่ เกิดเป็นมือขี้คนขี้ไล่ขี้นั่น
มาแต่ใส่ สบายดีป้าลุงไว้ๆ เร็ว
ยังเดิน
โอ้ย
ตา
ไปตาสั่ง
แห้ง
<laughs> ก็ให้รอบป้อมเนี่ยสิไปใส่เดียวนี่
เสร็จละ
ฮะ
ให้อย่าขึ้น
ให้จะขึ้นเฮือน
ให้ขึ้นเมื่อนี้
มาเอาเงินนี่มา
เอาไว้มาไว้
มาลกก้าเบิ่งดูนี่ปีนี้ยังบ่ได้ลกก้าได้น้องอึ่งเพิ่นนี่ โธ่ มีแต่ผู้เก่งๆ
ว่านี่น้องอันนี้ยังมาลกก้าเลย
บอส อยากเข้ากล้องก็มาลกก้าพี่
แม่น บ่เหมือนหัดตาบ่
<laughs>
โห พอแล้วเห็ดแห้งไปแล้วลูก
เธอน้องแก้มบุ๋ม
ก้าปลาขาวสิตาย
เฮ็ดคักอะลี
ตัวไรตายมันน้องของน้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง
เจ๊มัดเองได้พี่น้องได้ เพิ่นน่ะทั้งลกทั้งมัดทั้งดำได้เพิ่นน่ะ เฮ็ดเป็นทุกอย่างได้เด้อ
เพิ่นหายเพิ่นอยากกินเมื่อ
ลกกะซอยกัน คนละกำสองกำตื่มกัน
แม่
ให้มันแล้วเด้อดอนนี่เด้อ
หาเจ๊หน่อยมาหมัดเนี่ยได้
บ่เจ้มื้อนี้ได้จักให้นี่
ให้เดียวแล้วมือละให้
เออดำมื้อละให้
30 มื้อเนาะได้30 มื้อ
อืม
วันนี้น้ามีจะไข่
จัก
น้ำมีประมาณ50
50 มื้อ
<laughs>
ร้อยให้ก็ร้อยมื้อ
โอ้ยก็บ่ปานนั้นดอกเนาะ เห็นว่าเพิ่นก็ได้
เพิ่นยังบ่เล็กมือ
แม่น
อันนี้ยังอ่านแปะๆไปก่อน
ยังเป๊ะๆไปก่อนยังบ่เร่งมือตอนนี้
ยังเห็ดโซ่พุ่งแบบโซ่แอลไปก่อนแบบลีลานะพี่น้อง
<laughs> แอวยังแบบมันยังบ่ในอะนะ
ซ้อมโสดเพิ่นยังบิดแอลไปก่อนนะ
แม่น
มันยังบ่ใน
จนถาให้สนี่ปาดดับมุนบึนมันก็จังสิได้เฮ็ดใส่จักคือสิแม่นเนาะเร่งเครื่อง
แม่นเซ็งกันบ่
<laughs> เพิ่นยังบ่รีบดอกเพิ่นดำแต่หัวปีเด้ คือสิลกง่ายเนาะ
อืม ก็ง่ายอยู่
พี่น้องอยากเห็นหาลกกายบ่พี่น้อง
มันคือเหียนแต่สนี่มัน
กล้วยกิน
เออ
มันบ่มีน้ำแล้วมันบ่หาวเนาะมันเบิ่งคือสิเจ็บมือเวลาเคาะใส่มือนะ
กล้วยงัวเพิ่นกิน
บ่ได้เจ็บนะ
บ่ได้ขอแล้วนี่เอาวางแบบนี้โลด
ป้าน้องแก้มบุ๋มเฮ็ดหยังแบบนั้นน่ะ
ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นมัดเพิ่นแล้วเพิ่นขอ
ตีใส่หน้าแข้งเลย
แล้วมันร้อนต้องไว้
มันแห้งพี่น้องเอ้ย แห้งแล้วคือฝนบ่ตกคือนั่นแหละแห้งแล้ว
แห้งแล้งฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย บ่เฮาไปหาเฮ็ดมื้อนี่ฝนตกเนาะ
แม่น
อันนี้เพราะว่ามาทางบ้านเฮาพี่น้อง ฝนก็บ่มีปื้
เป็นเครื่องๆเนาะทางบ้านเขาเจ้าน่ะฝนตกเฉพาะเฮ็ดจังออกพี่น้องเอ้ยบ้านเขาเจ้าน่ะ
ย แม่น อาลีอะโล
สะออน
สนี่ก็ลกไว้เด้อ ลูกสาวนาให้พี่น้องเอ้ย
นี่แหงไว้พี่น้อง โอ้ยโอ้ยหยุดหยุด
<laughs>
เต็มเป็นก้นใส่หมู ไปเต็มหนาหมูเบิดเลย
น้องแก้มบุ๋มบ่ได้เรื่อง
เฮ็ดแบบไรก่อนน่ะ โอ้ ทั้งนี้มีแนวดูดบ่เรือนอะไร
บ่แหล้ว
เอาท่อลงปุ่มซื่อๆนี่ เออเอาท่อแป๊บลงปุ่มแล้วก็ น้ำก็ขึ้นเลยพี่น้อง
มันบ่มี
ไหลเลย
มันบ่มีจัก
หากะสิเห็นได้นี่ ปกติใส่จัก เออแบบนี้ก็มีเนาะ เคยเห็นจักเถื่อ เออ บ่ยากใส่จักบ่ยากใส่เครื่อง
ขนาด
ปั่นน้ำเลยพี่น้องบ่ยากใส่เครื่องปั่นเลย
น้ำอยู่เทิง
บ่ยากใส่เครื่องปั่นเลยเนาะ เอาท่อแป๊บปุ่มลงน้ำพี่น้อง น้ำก็สิไหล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 ลงทงหน้าไปเลย เออ ดีอะไร
น้ำเทิงให้หน้าเด้มันละกล่องได้จะเอาขึ้นโน่นก็บ่ได้แล้ว
นี่แหละเพิ่นก็ดำหน้าสองคนไอ้น้องเพิ่นนี่แหละดำหน้าก็ได้ ซอยกัน บรรยากาศทงไห่ทงหน้าดีดีพี่น้องเอ้ย ดีหลาย ลงไปน่ะก็สิเป็นหน้าของน้องดำหน้าเจดำเนาะที่ว่าเห็นสังคาเทียงนะหรือว่าเห็นเทียงน้อยๆนะ ตูบน้อยๆนะ
เป็นลูกลายๆหน้ามัน
แม่สบายดีพ่อแม่พี่น้องให้น้องกันแก้มบุ๋มเป็นตากล้องให้อีกแล้วเนาะน้องแก้มบุ๋มจับดีๆได้ล่ะ FC เพิ่นกำลังส้มว่าน้องแก้มบุ๋มมัน จับกล้องดีนิ่งมากเพิ่นน่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ หักแพงลูกหลานเนาะ คือน้องแก้มบุ๋มน้องอเนยที่ อินดูเนาะ ที่หักแพงเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆ
ฮ้อนเด้
ตอนนี้กำลังมาลกกะซอยเจหนวดพี่น้องเอ้ย เจหนวดเพิ่นก็เป็นคนหมาดลูกหลานก็เป็นคนลกเนาะ ซอยกันคันดึงแห้งก็บ่ได้พี่น้อง ดึงแห้งก็มันขาด เขาก็เลยคอยดึงเทอละเส้นนั่นนี่แหละ
ต้องดึงเป็นจังหวะ
ดึงแห้งแล้วก็จะหน่อย เจหนวดสิบ่ให้ลกซะว่าลกกะบ่เป็น <laughs>
ไปโทรศัพท์ขึ้นนั่งเบิ่งถึงที่กันมากก็ดีแต่ว่า
มันก็บ่แล้ว
อันนี้ลกไม้ปีเด้อพี่น้อง ปีนี้ฮะกะลกเป็นครั้งแรกอยู่หน้าเจหนวดเนาะ ก็บ่อยากหาปานใดดอกเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่พี่น้องเอ้ย ก็น้อยก็สิได้เฮ็ดอยู่แล้วเฮ้ย
มันแห้งมันแหลกมันฝนตก
มันแห้งเกินน่ะพี่น้องเขามันมีน้ำแบบเจือจ้านะแบบ เขาสิลกง่ายว่ะ อันนี้มันแห้งจนมาขี้ดินน่ะพี่น้อง ไงง่องไงใส่ตัวเองสิเนาะ
งัวไผงัวจะบ่
หัวนี่แหละช่องโตนี่
โอ้ยงัวเพิ่นซองโตก็มากะลิงกะดังดัง
หัวช่องโตแม่กับลูก
อีร้อยยับมาไปทางพี่ก็ได้
ซ้ำ
กล้าเพิ่นก็งามอยู่ได้กล้ากันเนาะ งามงาม กล้าเจหนวด
ฝนบ่ตกมาใหายเนาะ ฝนตกมาใหายมันก็สิสู้หุ่นนี่อยู่ แต่ว่าปุ๋ยมันยังบ่ละลายจ้ะ
มันยังเป็นเม็ดอยู่
เนี่ยพี่น้องเป็นตาดำอยู่เลยเนาะ
มันยังเป็นเม็ด
แม่น เห็นหน้าเห็นตาจะไฟดอกพี่น้องพี่น้องก็ได้
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย น้องสลาฮ้อนระบาดนี่ มาลกกล้ากับน้องอะแก้มบุ๋มขา รถเพิ่นมาซะ
มา คือเพิ่นมาก่อนเด้พี่น้อง
แม่น
เพิ่นมาก่อนเฮามานำหลัง
มาบัดว่าบ่มีไผเลยนะเห็นหน้า มาลกกับน้องแก้มบุ๋มก่อน
หยุดก่อนเลย พี่น้อง แดดอะเรียรอพี่น้องเอ้ย เหื่อเต็มหน้า ก็บ่ได้สอว่าสิเอาหยังเสร็จแขนเสือเลย แดดอะแห้งอะเรียรอแดดนั่น จนไหม้คิดว่าสิบ่มีแดด แดดโพดโพเลยเนาะ
เหื่อน่ะจะหยาดสด
ๆ เหื่อหยาดสะๆ เบิ่งดูเหื่อนี่ แต่ละคน ก็สิได้พักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย เหื่อแห้ง เหื่อแห้ง แดดแห้งเกิน แดดจนไหม้ พักผ่อนอีกสักก่อนจักหน่อยจังมาสู้ต่อ บ่ไหวได้คะแนนนี่ ตายได้คะแนนนี่
แม่น
ลมก็บ่มี ลมก็บ่มี บัดแดดก็แดดอะเรียรอ หยุดก่อนเลย พี่น้อง อันนี้คือมัดกล้า เจ๊หนวดมัดเองพี่น้องเอ้ย หาก็ได้ส่ำนี้แหละเนาะ มัดกล้าก็ได้ หาก็ได้ 50 มัด แดดหลายบ่ไหวพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดี โอ้ย แดดหันใจจนสิบ่ได้ เมื่อยหลาย บ๊ายบาย พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง